รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ จะอย่างไร ก็จะไป ต่อไม่ท้อ การศึกษาให้คุณได้รู้ค่า ว่าความรู้ไม่สิ้นสุด กุญแจอยู่เหนือการเวลา เรียนรู้ได้ทุกอย่างกับกศนออนไลน์กศนออนไลน์
สร้างคำถามแบบออนไลน์ แล้วเก็บใน Google Drive สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการกศนออนไลน์ค่ะ กับดิฉันอาจารย์แนนนะคะ ปาริชาติเกษมสุขค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม ในเทปที่ผ่านมานะคะ เราได้เริ่มต้นสร้างห้องเรียน แล้วก็ได้มีการสร้างงาน แล้วก็สร้างแบบทดสอบกันไปแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ เรามาสู่การรูปแบบการจัดการเรียนการสอนโดยการกระตุ้นคำถามนั่นเองนะคะ อย่างที่ทราบกันดีค่ะ ภายในโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีหลายกระบวนวิชานะคะ ซึ่งแต่ละวิชาเนี่ยก็จะมีรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนที่มีความแตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างบางรายวิชาค่ะ ก็จำเป็นที่จะต้องกระตุ้นผู้เรียนโดยการใช้คำถามหรือว่าสร้างคำถามนะคะ แล้วก็อาจจะมีเทคนิคบางอย่างนะคะ ในการกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาแนะนำเทคนิคนี้เลยค่ะ ในการสร้างคำถามในห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เริ่มต้นค่ะ เหมือนที่เรารู้กันดีนะคะ ว่าในการที่จะเข้ามา Classroom ของเราก็ต้องเข้ามาที่ Gmail ก่อนนะคะ แล้วก็เลือกที่ห้องเรียนของเราเลยค่ะว่าเราจะ สร้างเนื้อหาในห้องเรียนไหนนะคะ พอเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ อย่างที่บอกในทุกๆเทปเลยนะคะ อย่าลืมค่ะ ดูปฏิทินหรือว่าดูกำหนดการด้วยนะคะ ว่าเรามีงานอะไรค้างหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรจะต้องส่งจะต้องทำหรือเปล่านะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม แล้วก็เป็นการเตือนความจำของคุณครูด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็กดที่แถบด้านบนเลยนะคะ เลือกงานของชั้นเรียนค่ะ แล้วก็กดที่ตัวเลือกตรงนี้นะคะ กดสร้างค่ะ แล้วก็มาตัวที่3ค่ะ การสร้างคำถามนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็สังเกตว่าจะมีแท็บใหม่ขึ้นมาอยู่1แท็บตรงนี้นะคะ ก็คือเขาจะให้เราเลือกว่าจะสร้างเป็นแบบคำตอบสั้นๆ หรือว่าสร้างแบบปรนัยนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันทีละแบบค่ะ เรามาเริ่มจากการสร้างคำตอบสั้นๆก่อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตอนแรกนะคะเราจะต้องสร้างหัวเรื่องก่อนนะคะ ว่าประเด็นที่เราจะถามผู้เรียนเนี่ยคือประเด็นไหนนะคะ ค่ะ อาจารย์ก็จะยกตัวอย่างในเนื้อหาเดิมที่อาจารย์เคยสอนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับทฤษฎีสีนะคะ แล้วก็เลือกประเด็นคำถามตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมใส่คำแนะนำด้วยนะคะ ว่าวัตถุประสงค์ที่คุณครูสร้างประเด็นคำถามเนี่ยต้องการจะให้ผู้เรียนตอบในลักษณะไหน ตอบในการโหวตตอบแบบปรนัยตอบแบบคำถามสั้นๆคำตอบสั้นๆ หรือว่าเป็นคำถามปลายปิดคำถามปลายเปิดนะคะ ก็สามารถ ชี้แจงคำสั่งไปในช่องนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่อาจารย์สร้างขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำหรือคำอธิบายเบื้องต้นนะคะ ก็ คำชี้แจงนะคะ ใส่เป็นข้อๆไปเลยก็ได้ค่ะ ผู้เรียนก็จะได้อ่านง่ายแล้วก็จะได้ทำความเข้าใจนะคะ ก็สำหรับฟังก์ชันการใช้งานหรือว่าเครื่องมือในส่วนนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของการเพิ่มแล้วก็ส่วนของการสร้างนะคะ ถ้าเรามีไฟล์หรือว่าประเด็นคำถามของเราอาจจะเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์ลิงก์ YouTube หรือว่าเป็นวิดีโอก็สามารถที่จะแทรกเข้าไปได้นะคะ หรือว่าเราจะสร้างชุดคำถามแบบให้ผู้เรียนศึกษาข้อมูลจาก YouTube คลิปวิดีโอฉบับคลิปวิดีโอเรื่องนี้เสร็จแล้วก็ให้ผู้เรียนมาตอบคำถาม ก็สามารถออกแบบได้ตามที่คุณครูต้องการเลยนะคะ อันนี้จะทดลองในการแนบ YouTube เข้าไปนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ คุณครูสามารถกด search ตรงนี้ได้เลยนะคะนี่เป็นเรื่องสีใช่ไหมคะ ก็ลอง search ดูนะคะ ก็เรื่องของสี ก็กดตรงนี้ในการค้นหานะคะ เมื่อกดแล้วก็จะมีคลิปวิดีโอมากมายเลยนะคะ ให้คุณครูได้เลือกก็เลือกแล้วก็กดอัปโหลดนะคะ อาจารย์ก็จะเลือกเป็นคลิปนี้เพราะว่าจะมีเกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษในการแทรกเข้ามาด้วยนะคะ เพื่อที่ผู้เรียนจะได้ ฝึกแล้วก็พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะแล้วก็กดเพิ่มได้เลยค่ะ ทีนี้ เมื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ อาจารย์ก็จะสร้างคำถามโดยการเชื่อมไปที่ Google เอกสารนะคะ คลิกมาเลย ถ้าสำหรับในกรณีที่เรามีหลายเครื่องมือแบบนี้นะคะ แนะนำว่าให้เราชี้แจงคำสั่งในคำแนะนำให้ผู้เรียนให้ชัดเจนนะคะ ก็อาจจะเป็นขั้นตอนไปเลยขั้นตอนที่1นะคะ ให้ผู้เรียนร่วมตอบประเด็นคำถาม ขั้นตอนที่2โดยให้ โดยให้เริ่มต้นนะคะ ศึกษา จากคลิป วิดีโอนะคะ แล้วขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ให้ผู้เรียน เปิดไฟล์งานแล้วตอบคำถามลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างคำถามในแบบที่ให้ผู้เรียนได้ตอบนะคะ เมื่อมีประเด็นคำถามแล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะใน Word นะคะ อย่างที่บอกค่ะเราสามารถออกแบบ Word ให้มีความน่าสนใจได้เลยนะคะ ก็อาจารย์ก็จะพิมพ์ไปเลย ประเด็นคำถามนะคะ แล้วก็ใส่คำถามเข้าไปข้อที่ 1 ก็อันนี้ก็จะเป็นประเด็นคำถามว่า กิจกรรมศิลปะมีประโยชน์หลายด้านนะคะ ก็ มีประโยชน์ในการช่วยพัฒนาสติปัญญาของผู้เรียนได้อย่างไรนะคะ ก็ตรงนี้ค่ะ ก็จะ ใส่ทิ้งคำว่าตอบไว้เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้ามาตอบนะคะ ทีนี้เมื่อสร้างประเด็นคำถามแล้วนะคะ อาจารย์ก็กดปิดได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็มาในแถบที่ 2 เลยค่ะ แถบที่ 2 นะคะ ในส่วนด้านข้างก็ เราก็ต้องมาคลิกเลือกกันก่อนนะคะว่าเราจะประเด็นคำถามนี้เราต้องการที่จะโพสต์ หรือว่าให้ผู้เรียนเข้ามาตอบในคลาสเรียนไหนบ้าง หรือว่าห้องเรียนไหนบ้างนะคะ อย่างในตอนนี้อาจารย์จะเลือกทั้ง 3 ชั้นเรียนเลยที่อาจารย์ได้สร้างก็จะเป็นการ โพสต์ครั้งเดียวโพสต์ครั้งเดียวแต่ว่าเป็นการโพสต์ทั้ง 3 ชั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าในประเด็นคำถามของคุณครูเนี่ยมีคะแนนด้วยอาจจะเป็นคะแนนในการตอบคำถามในข้อนี้สัก 5 คะแนน 10 คะแนน หรือว่าจะไม่มีก็ได้นะคะ ลองสังเกตว่าในการที่ให้คะแนนในส่วนของคำถาม มันจะไม่มีเกณฑ์การให้คะแนน สมมติข้อนี้ 3 คะแนนนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้เครื่องมือนี้ในส่วนของอาจจะให้คะแนนในส่วนของจิตวิสัย หรือว่าคะแนนการมีส่วนร่วม เพราะว่าอย่างที่ได้แจ้งในเบื้องต้นนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ส่วนคือการมอบหมายงาน แล้วก็สร้างแบบทดสอบที่จะลิงก์ไปในส่วนของการให้คะแนน แล้วก็เกณฑ์การให้คะแนนนะคะ ก็คุณครูก็สามารถนำเครื่องมือที่ได้แนะนำเนาะไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับรูปแบบในการจัดการเรียนการสอน หรือว่าการทำแบบทดสอบนั้นๆนะคะ แล้วก็มาเลือกวันที่เลยค่ะ จริงๆแนะนำให้เลือกวันที่ในงานทุกๆครั้งนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เตือนความจำของคุณครูด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะสอนหลายชั้น หรือว่ามีงานหลายงาน ก็บางทีอาจจะมีการหลงลืมไปบ้างนะคะ ซึ่ง Google Calendar นี่แหละจะเป็นการเตือนความจำที่ดีสำหรับคุณครูเลยนะคะ ทีนี้ก็มาเลือกหัวข้อหลักค่ะ หัวข้อหลักหรือว่าหน่วยการเรียนรู้ใหญ่นะคะ เพื่อที่จะได้แยกหมวดหมู่ของเนื้อหาค่ะ แล้วก็สังเกตตรงนี้นะคะ เขาก็จะถามมาว่านักเรียนตอบกลับกับเพื่อนได้ หมายถึงว่าตอบร่วมกันเป็นกลุ่มได้ หรือว่านักเรียนสามารถแก้ไขคำตอบได้ ก็ให้คุณครูเลือกตามรูปแบบที่คุณครูต้องการเลยนะคะ เมื่อทำการ เลือก ฟังก์ชันการใช้งานเรียบร้อยแล้ว สร้างคำถามเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทบทวนก่อน แล้วก็คลิกเลือกไปที่คำถามตรงนี้เลยค่ะ เป็นการโพสต์นะคะ ค่ะ เมื่อเราทำการบันทึกแล้วนะคะ มาดูว่าประเด็นคำถามของเรานั้นจะขึ้นที่หน้าไหนนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าเป็นคลาสเรียนแบบท้ายๆเทอมแล้วมีแบบทดสอบเยอะมากคุณครูอาจจะงงหัวข้อไหนเป็นหัวข้อไหน ก็มาดูตรง stream ได้นะคะ ซึ่งในส่วนของ stream เนี่ยเขาจะ run ให้เลยค่ะ อย่างล่าสุดก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนสุดนะคะ แล้วก็มาดูตามหัวข้อใหญ่ค่ะ ก็จะขึ้นตรงนี้นะคะว่า ประเด็นคำถามเรื่องทฤษฎีสีเนี่ยคุณครูได้โพสต์ไปวันไหน แล้วก็ได้แนบอะไรให้กับผู้เรียนบ้างนะคะ แล้วก็สามารถดูตรงนี้ได้ค่ะว่าคุณครูได้ส่งให้กับนักเรียนกี่คน แล้วมีนักเรียนคนไหนที่ตอบกลับมาแล้วบ้างนะคะ เรามาลองดูในมุมของผู้เรียนดูนะคะ เมื่อคุณครูโพสต์ประเด็นคำถามไปแล้วเนี่ยแล้วเขาจะตอบกลับมาได้ยังไงนะคะ อันนี้คือหน้า Classroom ของผู้เรียนนะคะ พอผู้เรียนเข้ามาก็จะแจ้งเตือนที่หน้า feed stream เลยนะคะ ว่าอาจารย์คนนี้ได้โพสต์คำถามใหม่ในประเด็นเรื่องของทฤษฎีสีนะคะ เมื่อผู้เรียนเข้ามาแล้ว เขาก็จะเห็นไฟล์ที่เราแนบ เขาก็จะต้องอ่านคำสั่งตรงนี้ว่า อ๋อ คุณครูสั่งให้ผู้เรียนร่วมตอบประเด็นคำถามตรงนี้ แล้วก็โดยให้ศึกษาจากคลิปวิดีโอนี้ก่อนเป็นอันดับแรก แล้วอันดับต่อไปนะคะ ก็ผู้เรียนเขาก็จะต้องรู้แล้วว่า เมื่อดูวิดีโอศึกษาเรียบร้อยแล้ว เขาจะต้องมากดที่ Google เอกสาร เพื่อตอบคำถามที่คุณครูได้ถามนะคะ ก็จะมาคลิกเลือกตรงนี้ เห็นไหมคะว่า คำถามที่คุณครูได้สร้างเมื่อกี้โดยที่กดปิดไป ก็ Google ก็จะทำการเซฟให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะคะ ผู้เรียนเขาจะต้องกดตอบก่อน แล้วก็เขาสามารถที่จะพิมพ์คำตอบ ต่อจากหน้า Google เอกสารของคุณครูได้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อคุณครูนะคะกด สร้างคำถามแล้วก็โพสต์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูที่ในหน้าฟีดของผู้เรียนค่ะ ในส่วนของ Classroom นะคะ เมื่อผู้เรียนเข้ามา ก็เขาก็จะแจ้งเตือนที่หน้า stream ก่อนเลยค่ะว่าในวันนี้คุณครูได้โพสต์อะไรหรือว่าเป็นประเด็นอะไรนะคะ เขาก็จะคลิกเลือกตรงนี้ ก็จะเห็นวันที่นะคะ ก็จะเห็นด้วยถ้าสมมติว่าในประเด็นคำถามนี้มีคะแนนนะคะ เขาก็จะเห็นว่าคุณครูจะให้คะแนนจากการตอบคำถามนี้กี่คะแนนนะคะ ผู้เรียนก็จะมาดูแล้วว่าสิ่งที่คุณครูสั่งงานมาก็คือให้ผู้เรียนได้ร่วมในการตอบประเด็นคำถาม โดยการที่ให้ศึกษาจาก YouTube ก่อนนะคะ แล้วก็เข้ามาที่ Google เอกสารแล้วก็ตอบคำถามค่ะ ซึ่งผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะคลิกตรง Google เอกสาร แล้วก็เข้าไปพิมพ์ตอบคุณครูได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าฟีดของผู้เรียนนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการสร้างประเด็นคำถามอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ จะเป็นในการสร้างประเด็นคำถามแบบปรนัยที่สามารถให้ผู้เรียนเนี่ยเข้ามาร่วมโหวตได้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่สามารถกระตุ้นความสนใจหรือว่ากระตุ้นการเรียนรู้ของผู้เรียนได้โดยการใช้คำถามนะคะ ก็เข้ามาที่งานของชั้นเรียนตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดสร้างค่ะ แล้วก็มาที่ประเด็นคำถามนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้เราได้ทดลองทำการสร้างประเด็นคำถามโดยเป็นคำตอบสั้นๆตรงนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะทำเป็นแบบผลโหวตเราก็จะต้องมาเลือกตรงนี้ค่ะว่าจะสร้างประเด็นคำถามแบบปรนัยนะคะ เห็นไหมคะ พอเราคลิกเลือกแบบปรนัยแล้วเนี่ย ก็จะมีตัวโพลขึ้นมาให้เลือกว่าตัวเลือกที่ 1 ตัวเลือกที่ 2 นะคะ เราก็จะทดลองสร้างประเด็นคำถามตรงนี้ขึ้นไปเลยนะคะ ค่ะ ในข้อนี้นะคะ อาจารย์ก็จะทดลองตัวอย่างว่าให้ผู้เรียนเนี่ยเข้ามาร่วมโหวตคำตอบนะคะ ในเรื่องของวงจรสี จะเป็นการตอบคำถามกัน ก็จะใส่ไปที่คำแนะนำได้เลยค่ะ จริงๆแนะนำให้คุณครูเนี่ยใส่ไปทีละขั้นตอนนะคะ อย่างขั้นตอนที่1ให้ผู้เรียนนะคะ ศึกษาจากใบงานก่อน ขั้นตอนที่2ให้ผู้เรียนนะคะ ร่วมกันโหวต คำตอบนะคะ จากประเด็นคำถาม แล้วก็ มาใส่ประเด็นคำถามตรงนี้นะคะ ทีนี้เราได้ประเด็นคำถามแล้วนะคะ มาใส่หัวข้อตรงนี้ก่อนนะคะ ประเด็นคำถาม เรื่องแม่สี ทีนี้มันก็จะมีให้เลือกนะคะว่าอาจจะมีการโหวตกี่ตัวเลือกอย่างตัวเลือกที่1คำถามก็คือว่าข้อใดคือสีที่อยู่ในวงจรสีขั้นที่1ใช่ไหมคะแล้วก็ใส่คำตอบให้ผู้เรียนร่วมโหวตนะคะ พิมพ์เข้าไปเลยในตัวเลือกที่1นะคะ แล้วก็ตัวเลือกที่2ค่ะ จริงๆภายใน Classroom ก็ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องมี2ตัวเลือกนะคะ อันนี้อาจารย์ใส่เป็น2ตัวเลือกไปก่อนค่ะ อันนี้จริงๆแล้วแนะนำว่าการสร้างประเด็นคำถามแบบให้โหวตเนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน แล้วก็จะเป็นการวัดความเข้าใจด้วยนะคะ ซึ่งเราอาจจะใส่ในส่วนของคะแนนเพื่อที่ว่ากระตุ้นความสนใจของผู้เรียนให้เขาอยากได้คะแนน เขาก็จะเข้ามาร่วมโหวต สมมติอันนี้คำถามข้อนี้ให้2คะแนนนะคะแบบปรนัย แล้วก็ถ้าคำสั่งของคุณครูให้ผู้เรียนเนี่ยได้เข้าไปศึกษาจากใบงานก่อนอย่าลืมที่จะแนบไฟล์เข้าไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เลือกจากภายในคอมพิวเตอร์ของเราเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบงานเรื่องสีนะคะ เมื่อกดเพิ่มแล้วแล้วก็กดอัปโหลดได้เลยค่ะ อย่างในข้อนี้นะคะอาจารย์ก็แนะนำให้ ผู้เรียนนะคะได้ศึกษาใบความรู้ จากเครื่องมือตรงนี้ก่อนแล้วก็ให้ผู้เรียนเนี่ยมาร่วมตอบประเด็นคำถามโดยการโหวตนะคะแล้วก็สำหรับในประเด็นคำถามนี้อาจารย์โพสต์อยู่1ห้องนะคะ สำหรับนักเรียนทุกคนค่ะ2คำถามแล้วก็อันนี้ก็จะไม่ใส่วันครบกำหนดหรือว่าคุณครูจะใส่ก็ได้นะคะ ประเด็นคำถามนี้อยู่ในหัวข้อไหนก็เลือกเลยค่ะ ก็เมื่อได้สร้างประเด็นคำถามเรียบร้อยแล้วนะคะทบทวนเรียบร้อยแล้วก็สามารถกดเลือกไปที่คำถามตรงนี้ได้เลยเพื่อโพสต์ให้ผู้เรียนนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าในมุมของผู้เรียนนะคะเมื่อมีการโพสต์ประเด็นคำถามให้เป็นการเลือกโหวตเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วเขาจะตอบกลับมายังไงนะคะ อันนี้คือ Classroom ของผู้เรียนนะคะเมื่อเข้ามาแล้ว ผู้เรียนก็จะเห็นที่หน้า stream ก่อนเลยว่าคุณครูสร้างคำถามใหม่อีกแล้วจะเป็นประเด็นคำถามเรื่องสีเขาก็จะคลิกเข้ามาดู อ๋อก็จะมีใบงานนะคะแล้วก็เห็นไหมคะตรงนี้ค่ะด้านขวามือค่ะก็จะเป็นโพลที่ให้โหวตนะคะ ก็จะมีนี้ให้เลือกนะคะว่าประเด็นคำถามคือผู้เรียนคิดว่าข้อใดคือสีที่อยู่ในวงจรสีขั้นที่1เขาก็จะเห็นตัวเลือกแล้วก็จะเห็นสิ่งที่คุณครูให้เขาร่วมโหวต ก็ผู้เรียนก็จะตอบแล้วก็กดส่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ Classroom ก็จะถามยืนยันว่าผู้เรียนต้องการที่จะส่งคำตอบใช่ไหมแล้วก็เลือกเลยนะคะ ซึ่งนอกจากจะส่งคำตอบผลโพลแล้วนะคะผู้เรียนก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือว่าตั้งประเด็นคำถามแล้วก็ถามกลับไปที่คุณครูได้นะคะ เช่น คุณครูคะ ข้อนี้มีคะแนนหรือเปล่าจะเป็นประเด็นคำถามของผู้เรียนนะคะ เห็นไหมคะว่าในการสร้างบทเรียนเนี่ยก็จะมีช่องทางในการสื่อสารแทรกเข้าไปด้วยเนาะก็จะทำให้บางครั้งถ้าผู้เรียนมีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจส่วนไหนเขาก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือว่า ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ใครเห็นคอมเมนต์เขาก็สามารถที่จะส่งความคิดเห็นหรือประเด็นคำถามไปให้คุณครูตรงที่ความคิดเห็นส่วนตัวได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณครูไม่ต้องการที่จะให้ผู้เรียนส่งอะไรกลับมาคุณครูก็สามารถเข้าไปที่ตั้งค่าฟันเฟืองที่ได้แนะนำไปในเบื้องต้นนะคะว่าสามารถเข้าไปตั้งค่าว่าผู้เรียนสามารถอ่านได้อย่างเดียวโดยที่ไม่สามารถที่จะตอบหรือว่าคอมเมนต์อะไรได้ก็สามารถตั้งค่าได้นะคะ ในส่วนนี้เมื่อผู้เรียนตอบคำถามเรียบร้อยแล้วส่งผลโหวตเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูว่าในคลาสรูมของคุณครูจะขึ้นมาแบบไหนเข้ามาที่ชั้นเรียนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะขึ้นมาในหัวข้อที่เราเลือกไว้นะคะ ธรรมชาติของศิลปะและดนตรี ประเด็นคำถามเรื่องของแม่ศรีเขาก็จะขึ้นมาเลยว่า มีผู้เรียนส่งกลับมาแล้ว1คนนะคะ แล้วเขาก็จะขึ้นผลโพลตรงนี้ให้เลยเห็นไหมคะว่า มีคนโหวตมา1คนเป็นข้อที่1นะคะ สีแดงสีเหลืองและสีน้ำเงินคือแม่ศรี แต่ถ้าเมื่อตอบกลับมาจนครบก็เขาก็จะขึ้นเป็นโพลให้เลยว่านักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยเลือกประเด็นคำถามไหน ก็คุณครูก็สามารถเช็คความเข้าใจของนักเรียนส่วนใหญ่ในชั้นเรียนได้จากการสร้างประเด็นคำถามตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณครูได้ใส่คะแนนเข้าไปด้วย ว่าคำถามนี้มี2คะแนนแล้วก็สามารถเช็คได้ว่านักเรียนคนนี้ส่งมาแล้วแล้วก็เขาตอบถูกหรือว่าตอบผิด แล้วก็ไปดูอีกทีนึงว่าสิ่งที่เขาตอบมาถูกต้องหรือเปล่า กดไปที่คำตอบของผู้เรียนนะคะ ส่งมาแล้ว1คน ก็ดูเลยค่ะ ก็สามารถให้คะแนนตรงนี้ได้เลยนะคะสมมติอันนี้ให้2คะแนน แล้วก็คุณครูก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าเมื่อผู้เรียนตอบคำถามมาแล้วโหวตมาแล้วจะส่งสิ่งที่คุณครูตรวจเนี่ยกลับไปให้ผู้เรียนหรือเปล่านะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ อาจารย์จะส่งกลับคืนเพื่อที่ว่าในส่วนนี้ถ้าเขาตอบถูกหรือว่าตอบผิดเขาจะได้เห็นคอมเมนต์แล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไขในการเรียนครั้งต่อไปนะคะ แล้วก็เมื่อส่งกลับคืนไประบบก็จะถามว่าคุณแน่ใจใช่ไหมว่าจะส่งกลับไปให้นักเรียนคนนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณครูมีคอมเมนต์หรือว่าความคิดเห็นส่วนตัวก็สามารถเขียนตอบกลับไปได้นะคะ อันนี้ตัวอย่างถ้าสมมุติว่ามีคอมเมนต์กลับไปแล้วก็กดส่งคืนไปเลย ค่ะ เห็นไหมคะว่าในการสร้างเนื้อหาในชั้นเรียนของเราเนี่ย เรามีเครื่องมือภายใน Classroom หลายเครื่องมือเลยนะคะ ซึ่งคุณครูเนี่ยสามารถที่จะหยิบนำมาใช้และปรับใช้กับการจัดการเรียนการสอนของคุณครู ให้เหมาะสมกับรูปแบบการเรียนการสอนในรายวิชานั้นๆนะคะ ทีนี้เราลองมาดูว่าถ้าคุณครูส่งคำตอบกลับไปที่นักเรียนแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ก็เข้ามาที่ชั้นเรียนของผู้เรียนเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ พอเข้ามาถามนักเรียนก็จะสามารถเข้ามาเช็คได้ว่าสิ่งที่นักเรียนถามไปคุณครูได้ตอบกลับมาหรือเปล่านะคะ แล้วก็นี่ คะแนนอันนี้ถูกหรือเปล่านะคะ ก็สามารถเช็คได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณครูไม่อยากจะให้ผู้เรียนเห็นคะแนนก็สามารถเข้าไปตั้งค่าและกดแบบไม่แชร์คะแนนได้นะคะ อีกเทคนิคหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกว่าในทุกครั้งที่เราได้สร้างคำถาม สร้างเนื้อหาสร้างบทเรียนนะคะ ถ้าเกิดว่าในเทอมนี้เนี่ยสอนจบไปแล้ว แล้วก็จะ สร้างชั้นเรียนใหม่ แต่ว่าเราอยากจะย้อนไปดูว่าเอ๊ะในเทอมที่แล้วเราสร้างใบงานอะไรบ้าง เราสั่งงานนักเรียนยังไงบ้างนะคะ แล้วงานที่เราสั่งใน เทอมที่แล้วยังอยู่หรือเปล่า ไม่ต้องห่วงเลยค่ะคุณครู คืองานทุกอย่างจะถูกเก็บไว้ในไดรฟ์ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณครูอยากที่จะเข้ามาค้นหางานเก่าๆ ก็สามารถเข้ามาตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาที่ไดรฟ์นะคะ ก็จะมีนี่โฟลเดอร์ Classroom ค่ะ แล้วก็เขาก็จะแยกชั้นเรียนให้เลยว่าเรามีกี่คลาสนะคะ ในคลาสนั้นมีอะไรบ้างนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับเทคนิคในการสร้างประเด็นคำถามที่ได้แนะนำกันไปในวันนี้นะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ได้เทคนิคทั้งในการสร้างประเด็นคำถามแบบให้ผู้เรียนน่ะได้มาร่วมตอบคำถาม แล้วก็เป็นแบบปรนัยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในการสร้างประเด็นคำถามแบบนี้เนี่ยจะช่วยสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมระหว่างครูกับผู้เรียนได้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้มีกิจกรรมทำร่วมกันในการที่ให้ผู้เรียนเนี่ยได้มาร่วมแสดงความคิดเห็นในการโหวตนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยครูสามารถใช้เทคนิคนี้ในการวัดความเข้าใจของผู้เรียนได้ด้วยค่ะสำหรับในครั้งหน้านะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งเครื่องมือค่ะในการสร้างบทเรียนออนไลน์นะคะ จะเป็นการใช้เทคนิคจาก Google นะคะ โดยที่จะเน้นไปที่การสร้างเนื้อหาค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับในรายวิชาที่เนื้อหาเยอะๆ อย่างเช่นวิชาสังคม วิชาภาษาไทยเป็นต้นนะคะ ก็ ยังไงก็ลองติดตามดูในครั้งถัดไปนะคะ ซึ่งสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
การสร้างคำถามในห้องเรียนออนไลน์ เข้าสู่ระบบด้วย Gmail หลังจากนั้นเข้ามาที่ Classroom เริ่มสร้างชั้นเรียน เข้าสู่ชั้นเรียน หลังจากนั้นไปที่งานของชั้นเรียน ต่อด้วยคลิกที่ปุ่มสร้าง เลือกที่โหมดคำถาม เลือกโหมดคำตอบสั้นๆ เพื่อสร้างประเด็นคำถาม หากต้องการสร้างประเด็นคำถามแบบมีตัวเลือก ให้เลือกไปที่โหมดปรนัย หลังจากนั้นก็จะมีปุ่มตัวเลือกเพื่อใส่ประเด็นคำถาม เพียงเท่านี้การสร้างคำถามในห้องเรียนออนไลน์ก็พร้อมใช้งานแล้วนั่นเอง
ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ จะอย่างไร ก็จะไปต่อไม่ท้อ การศึกษาให้คุณได้รู้ค่า ว่าความรู้ไม่สิ้นสุด กุญแจอยู่เหนือกาลเวลา เรียนรู้ได้ทุกอย่างที่กศน.ออนไลน์กศน.ออนไลน์